ใครที่อยากเข้าทันตะน้องมาฟังทางนี้เลยนะลูก ทันตะจุฬาปีนี้เปิดรอบ portfolio นะครับ แต่ก่อนที่พี่จะบอกว่าเขาเปิดอะไรบ้างนะครับ พี่ต้องให้น้อง mark calendar หรือ mark ปฏิทินน้องไว้เลยนะครับ ว่าช่วงเวลาที่สมัครนะครับเขาจะเปิดรับสมัครช่วงวันที่ 3 ถึง 17 พฤศจิกายนนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ 3 ถึง 17 พฤศจิกายนนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ แล้วทันตจุฬารอบ portfolio ปีนี้พี่บอกเลยรับสูงมากนะครับจำนวน 4 คนถ้วน <laughs> 4 คนถ้วนนะครับ เฮ้ย แต่อย่าทำไปเล่นไป บางคนอาจจะบอก โอ้ย4คนฉันคงไม่ติดหรอก น้องคิดดูนะ ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้ปุ๊บนะ เป็นไงลูก คนส่งไปน้อยนะครับฉะนั้นน้องส่งก็จะมีโอกาสติดนะครับสำหรับคุณสมบัติของน้องที่สามารถยื่น portfolio ได้นะครับ ให้น้องแคปหน้าจอนี้ไว้เลย และแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ข่าวสารเกี่ยวกับการสอบ TCAS ไม่ว่าจะเป็นรอบไหนคณะไหนหรือเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับ น้องคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะไปทำการบ้านมาให้ลูก